Assalamualaikum ya. Haa ah, ni kawan Buat kerja awal lah ni Pisang main sampai semalam Kita sambil-sambil sembang Sambil-sambil buat kerja nah Tengoklah Kawan main buat kerja ke mana Selamat dia Ani, Haa ni Kau jauh nak tak Haa ni mana ni กันไปทำงานไปเนาะเดี๋ยวเขาก็มีวังวางเขาก็ออกมาอู้กันกล้ำเนพ่เพอคนทำการทำงานกันมาพอกเนั่งทำกการทำงานกันเนี่ยเวไทยอินมาเลเซียเนี่ง้ะ กันคำเดียวจะอฮอเฮาลูกค้าวันนี้ลูกค้าสั่งอ่าลดมาบนหนักละลดลดมาเป็นครึ่งอยู่แหละเขากลัวโควิดกันเดี๋ยวพอวันนี้วันพุธเป็นยังไง อยู่บ้านอยู่ตตมเมืองไทยอยู่ประเทศที่ไหนที่ไหนก็ดูแลตัวเองไว้เนาะโควิดมานาันหนักบาดเดียวนี่มาเลยมาหรอบที่สามละเข้าก็ดีเข้าการก็ดีเนี่ยการเงินก็ดีดหาหาหล่ะ Ada dalam masak masa. Ada Anis Ha? Ha?

penat lah noh. Ha ni pun kita kena pakai ni, topeng ni ni. Kalau tak pakai kena seribu Ha kena pakai. Tu yang penat tu dah lah tu Kerja berat pula. Penat dah nyawa tak dan. Satu suara. Satu arah. ก็ดีใจการก็ดีเนาะวิดีโอก็ดีหายใจบัดดั้นเท่าแล้วคนเท่าจะเนี่ยดอ่ะเดี๋ยวเราได้แฮมบ็อกมัดีวันนี้มีลูกน้องมาช่วยสองคนนะมีลูกน้องมาช่วยสองคนสองคนแม่ลูกดีมีผู้ใจช่วยสองคนอันก่อนพิษขนาดตังมาบ้าปะสิบกับลายสิบ Puan ma luek kan eng no Pai jauh ke luek, pai luek ma nu Sop an naik ke yuk an nan Bii yai bii noi, ken nyai ken noi Sapa suka yang kecik besak Suka masak hijau Lu mana pilih la senyai Kedai ni, kedai kau Kedai kau Ha? Alah pisang banyak la คนอื่นโควิดบ่มีของขายคนอื่นโควิดนั่งอยู่บ้านนั่งกินนอนกินบางมักกของเฮานี่ยากกว่าแน่เหงื่อเปิ้นไหลลงก้นโซ่ๆล่ะอ่า

ตีมังยั้ฮันุู้ตีบังนะบังบังมาติมังเสียๆเอดุอยอันอยังก็เงือไหลเข้าตาจุ๊บเซบเออสวัสดีดวละดวลอะขอบคุณจันแนกจ้าขอบคุณจันักขอบคุณจันไรมาช่วย Share koy, kotek like, koy, share kotek subscribe naja, jagaan share share tu naja. Terima kasih na, yang subdi like subdi share subdi subscribe na, tulung tulung sharekan, tulung tulung viewkan. Terima kasih.